มาจากคลิปนี้ลดพิเศษไปให้เลยค่ะ สองหมื่น บาท ราคาแค่เพียง หนึ่งเจ็ดเก้า ปกติขายอยู่ หนึ่งเก้าเก้า นะคะ ผ่อนแค่เพียง สามพันแปดร้อย บาท คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX Minor Change Auto นะคะ ปี สองพันสิบแปด ลงเป็นล้อแม็กแกมไลท์ขอบ สิบห้า คันนี้รถบ้านมือเดียวค่ะ สวยๆเลยค่ะ เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุ สีส้มสวยๆ วิ้งๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ มีบริการไฟแนนซ์ถึงที่เลย เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องค่ะ นี้ซอกเดิมคานเดิมนะคะ น็อตไม่ขยับเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เบนซินค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เบาะเดิมๆเกียร์ออโต้ค่ะ หน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์แค่เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะคะ กุญแจรีโมทค่ะ กระจกไฟฟ้า เบาะด้านหลัง นั่งสบายสามารถพับได้นะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ